สวัสดีครับ จากช่องจ่าใจ M1 ครับผม ครับ มันนี้ สีเสมอการย่างไก่ แบบ ชั้นเลิศครับ กับสีมีไก่แม่สาวครับ ก็ลองลุ้นๆครับแล้วก็ ใส่ซอสใส่ น้ำปลาใส่กระเทียม ทุบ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 ครับสูตรนี้จ่าใจคิดเองครับ กะ ไปขายยางมาได้เงินครับ ไม่ได้หลายแล้วครับ พอได้ซื้อไก่หน่อยตัวหนึ่งครับมาปิ้งกินครับ ยางบ่หลายครับเฮ็ดบ่เป็นครับ กินก็ได้ ได้ซ้ำนี่แหละครับพอได้ว่าเป็นอาหารเช้าครับผม ผมจ่าใจครับผม อย่างไก่แม่สาวครับผมเนี่ย จากหยาดเหงื่อและแรงงานครับผม ก็สิได้ กินข้าวเช้าครับก่อนออก ไปทำงานตามหน้าที่ครับผม คนมีหน้าที่อยู่หรอกครับจ่าใจครับ แต่ก็บอกหน้าที่อิหยังก็กระเดียดนะครับ <laughs> อยู่ประจำอยู่ครับ
ไม่ใช่ใจพริกในเด้อสิไหม
แต่บ่เยอะครับ
พริกในเด้อสิไหม
เพิ่นว่ามันสิใหม่อยู่ครับ <laughs> เอาครับไปให้ดีนะครับเด้อขอบคุณครับ